ช้เป็นหม้อต้มเคมี
เฮ้ย
หม้อเคมี
เดี๋ยวฮะคุณผู้ชม แอบเห็นแล้ว คือก่อนหน้านี้นะฮะที่เบเห็นรถต่างๆนะฮะที่มาออกมอเตอร์มาเนียนะฮะจาก AC Auto Gas ก็ตามนะฮะหรือว่านี่นะฮะคุณผู้ชม หม้อต้มแปลกมากอะพี่เอส
ครับ ครับ
ทำไมฮะทำไมเป็นรูปร่างแบบนี้ฮะ
มันมันเป็นตัวที่รองรับได้สามร้อยห้าสิบแรงม้า
อ๋อนี่คือความพิเศษของเขา
อ่าแล้วก็ในระบบตัวนี้มันมีการจ่ายแก๊สออกสองทางเพื่อรักษาความเสถียรของ flow rate ที่ออกไป
ยังไงฮะยังไง
อ่าอย่างตัวเนี้ยตามหลักจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าใส่หม้อต้มแล้วแล้วแล้วมันจะได้นะครับจริงๆเราต้องหลับตานึกภาพว่าเราเป็นแก๊สแล้วนอนอยู่ในถัง
ครับ อ่ะ
ต้องคิดอย่างนั้นเลย
<laughs> จินตนาการแบบนั้นเลยเหรอพี่
มันต้องทำจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับแก๊ส
โอ้โห
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเราจินตนาการว่าเราอยู่ในถังแก๊สเนี่ยครับ
แหม ครับ ฮะ
แก๊สเนี่ยถูกดูดออกมาจาก multivalve นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาในบ้านเราเนี่ย multivalve เนี่ยส่วนมากจะเป็นรูดูดที่มีขนาดหกมิลแต่ตัวหม้อต้มเองเนี่ยมันเป็นตัวแปดมิล
อืม
นะครับ
อ๋อมีไซส์เป็นไซส์พิเศษเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ แต่ในประเทศไทยไม่ค่อยมีคนนำเข้ามาแต่ทางบริษัทเราสั่งมาเพื่อติดกับ
ครับ
Pajero Sport โดยเฉพาะก็เป็น multivalve ที่เป็นรูดูดแปดมิลจากในถัง
โอ้โห ครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นแก๊สหลุดออกมาจากวาล์ว
อ่ะ
ทีนี้พอเรามาแปดมิลปุ๊บ
ครับ
ท่อที่ต้องเดินเนี่ยมันจะต้องเป็นแปดมิลด้วย
อ่า
เพื่อให้ flow rate มันวิ่งได้นะครับ
ให้ได้ระดับขนาด
ครับซึ่ง
แล้วนี่อีกที่ผมจะถาม
ครับ
ทำไมมันเป็นรูปร่างแบบนี้คือหลายคนอาจจะเห็นแบบเป็นลักษณะ
ครับ
ที่เป็นทองเหลืองมา
ครับ ตามปกติมาตรฐานวงการแก๊สเนี่ยเขาจะให้ใช้มาตรฐาน อี ซี อี หกสิบเจ็ด อาร์ ศูนย์หนึ่ง นั่นคือมาตรฐานที่ใช้กับแก๊สที่ยุโรปยอมรับ
คือ มาตรฐานของเขา ยุโรปยอมรับเลย
ใช่ครับ ซึ่งที่ผ่านมาในบ้านเราก็จะใช้เป็นแป๊บทองแดงแต่หลังๆ
ครับผม อ่าเป็นทองแดง
ตัวเนี้ยก็ผ่านกฎหมายเหมือนกันมันเรียกว่าท่อเทอร์โมพลาสติก นะครับเป็นพลาสติกชุบแข็งแบบพิเศษแล้วก็ได้มาตรฐาน
ครับ
อี ซี อี หกสิบเจ็ด อาร์ ศูนย์หนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยราคามันจะสูงตรงหัวข้อต่อนี่มันเป็นคือตัว
อ๋อ
fitting ที่ใช้กับเมืองนอก เพราะฉะนั้นมันจะป้องกันรั่วซึมแบบค่อนข้างที่จะ
คือตัวนี้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว
แล้วตัวเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงตอนที่ใช้แป๊บทองแดงมันยืดหยุ่นไม่ได้เขาต้องบังคับให้ม้วนขดเป็นวง
ครับ อืม อ๋อ
ฮะแต่พอตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นแม้กระทั่งเดินด้านล่างมันจะขูดกับอะไรมันก็จะไม่ขาดที่เมืองนอกใช้แบบนี้กันหมดเดี๋ยวต่อไปในอนาคตจะเป็นแบบนี้
ครับ ฮะ คือ บ้านเรา
ใช่ครับ
ได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
โอ้โหความพิเศษของเขาคือมีการยืดหยุ่นต่างๆนานา
ใช่ครับแล้วก็ทนความร้อนพวกนี้ผ่านกฎแบบ เยอะแยะเลย
คือแบบหลายคนที่แต่ก่อนมันเป็นทองแดงเราอาจจะเห็นแบบว่าตามโฆษณาต่างๆอาจจะมีการแตกการหักหรือว่าเกิดรอยรั่วขึ้นด้วยอายุการใช้งานมากขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้มันมีวารันตีต่างๆนานาไหมหรือว่าการรองรับอะครับผมอายุการใช้งาน
อายุการใช้งานของเขาจริงๆไม่ได้ระบุแต่ว่าในมาตรฐานที่เขาระบุจากเมืองนอกเนี่ยหากจะมาผ่านมาตรฐานพวกนี้ได้มันต้องเกินสิบปีอยู่แล้ว
ครับ ว้าวคุณผู้ชมนะ
ครับ ครับ
มั่นใจได้ฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยที่รองรับนะฮะในการติดตั้งระบบแก๊สต่างๆ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแต่ผมชอบนี่นะนี่มากเลยที่พี่เอสบอกนะคือมันมีการรองรับที่มากขึ้น
<laughs> ครับ
โอ้โห
ทีนี้เวลามันเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บตัวก่อนที่จะเข้ามาตรงติดแก๊สนี่ต้องก็ต้องเป็นแปดมิลเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันหมดเลย
เพราะถ้าเกิดเราไปใช้หกมิลมันก็เราเป็นแก๊สหลุดไปแปดพอมันมาถึงหกมันก็จะขัด เพราะฉะนั้นถามว่ามันมีผลยังไงในการที่ต้องทำให้
อืม
flow rate พวกนี้เดินคล่องทั้งหมด
ครับ
รถที่มันมีแรงม้าสูงเวลาเรากดคันเร่งปุ๊บรอบหม้อต้มมันจะร่วง แรงดันมันจะร่วง
ครับ
นะครับแต่ทำอย่างเงี้ยทำให้มันไม่ร่วงพอมันไม่ร่วงมันไปสัมพันธ์กับอะไรมันไปสัมพันธ์กับ
อ๋อ
กล่อง ECU และความฉลาดในโปรแกรมของ
ครับ
AC ที่มีการชดเชยแรงดันอยู่
อืม
ตราบใดแรงดันตรงนี้ไม่ร่วงเยอะ จะทำให้โปรแกรมมีการชดเชยในหัวฉีดที่ค่อนข้างน้อยหนึ่งหัวฉีดทำงานเบาลงนะครับยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์
ครับ ว้าว
สองประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์มันจะออกมาสูงสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นการติดแก๊สมันไม่ใช่แค่ติดให้วิ่งได้ไอเย็นเบรกอยู่แล้วสมัยนี้
อืม
ที่เราติดเสร็จเราก็ต้องขึ้น dyno test ทุกคัน
บางที่อาจจะแบบว่า เอ้ย คนไม่รู้ มุมมองอาจจะติด เอ้ย ติดไปใช้แก๊สได้ตัดคือซึ่งในระบบการจ่ายแก๊สต่างๆนานา
ครับ ไม่ใช่
คืออันนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
โอ้ เป็นหัวใจหลักเลยในเรื่องของการ maintenance ต่างๆ หรือว่าการรักษาหัวฉีดต่างๆ
ก็ อยู่ที่ความเหมาะสมของของอุปกรณ์แล้วก็ความฉลาดของกล่องซอฟต์แวร์แล้วก็ความเข้าใจในระบบของการติดตั้งและการจูนของร้านสามอย่างนี้ผสมกัน
โอ้โห นี่แหละฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใส่ใจ
ใช่ครับ
มากเลยนะฮะ
แล้วก็พอแก๊สมันออกจากหม้อต้มไปเสร็จตรงนี้ปุ๊บมันจะออกจากสองทางซึ่งปกติจะมีกรองแก๊สทางเดียวเนี่ยมันต้องการรักษา
ครับ อ่ะ
flow rate ให้เยอะสุดก็จะผ่านกรองแก๊สสองตัวแล้วก็ไปเข้าซึ่งผมพยายามที่ติดตั้งเนี่ยบางทีมองไม่รู้ถ้าไม่มีหม้อต้ม
ฮะ มันอ้อมตรงไหนบ้างครับเนี่ย
มันจะเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้จะเข้าเป็นหัวฉีด
อ๋อ ครับ
หัวฉีดจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
คือ
หัวฉีดเนี่ยใช่ครับหัวฉีดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้
จุดนั้นเลย อ่า นั่นนะฮะคุณผู้ชม
หัวฉีดนี่ก็ไม่ใช่หัวฉีดแบบธรรมดาที่มีอยู่ในชุดทั่วไปเหมือนกัน
ครับ
พอแรงม้ามันสูงเนี่ยต่อซีซีต่อหัวมันเนี่ยมันจะต้องใช้ปริมาณการจ่ายที่ค่อนข้างเยอะตัวนี้ใช้เป็นรางหัวฉีดฮาน่า รางหัวฉีดฮาน่าเป็นการฉีดแก๊สแบบระบบ linear หัวฉีดน้ำมันเราเองมันก็เป็นระบบ linear คือเป็นเส้นตรง
สม่ำเสมอเส้นตรง
ครับผม ทีนี้ในทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ใช่ระบบ linear ตัวนี้มันเป็นระบบ
ครับผม
linear เพราะฉะนั้นมันมันจะทำงานได้ค่อนข้างดีได้ลอกเลียนแบบกับการจ่ายของน้ำมันได้ค่อนข้างสูง
อื ม
แล้วมันรองรับแรงดันตรงนี้ค่อนข้างดี
ครับผม ครับ ครับ นะ
ครับ
โอ้โห คือว่ามีการจ่ายแบบระบบที่สม่ำเสมอ
ระบบ ใช่ครับ
ให้กับตัวนี้เลย
แล้วข้อดีของมันคือมันจะประหยัดเชื้อเพลิงกว่าการใส่หัวฉีดแก๊สระบบต่างๆ
ครับ อืม ของอะไรนะ ของยี่ห้อ
เป็นฮาน่าก็เป็นตัวนำเข้าจาก
ฮาน่า
AC ก็เอาเข้ามาประกบอุปกรณ์นี่คือจุดแข็งของ เอซี
อ๋อ
ก็คือเขาไม่ได้ถูกจำกัด
อืม ที่บอกว่านำเข้าจากประเทศ
ฮาน่าจะเป็นเกาหลี
เกาหลี
ใช่ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีก
ใช่ครับ
โอ้โห นี่แหละฮะคุณผู้ชมนะ แม่เจ๋งจริง
ไอตัวนี้เนี่ยครับมันช่วยประหยัดเชื้อเพลิงจากอะไรจากในเมื่อระบบหัวฉีดธรรมดาเนี่ยระยะการปิดมันจะ เวลาที่คุณเรา cut off เนี่ยมันไม่จ่ายเชื้อเพลิงระบบรุ่นเก่าๆตัวนี้จะปิดได้เร็วกว่า
ครับ
จะปิดได้เร็วกว่ารุ่นอื่นจะติดปิดได้เร็วกว่าระบบเก่า พอเรายกคันเร่ง cut off มันเป็นช่วงที่เราต้องการเชื้อเพลิง
ครับ
ถ้ามันปิดได้เร็วกว่า
อ่ะ
แปลว่ามันลดการที่จ่ายเชื้อเพลิงทิ้งไว้ในท่อไอดีก่อนที่จะเหยียบครั้งต่อไปได้ นี่แหละคือสาเหตุที่มันประหยัดกว่า
อ๋อ คือเหมือนมีการเหมือนเป็นวาล์วเล็กๆที่คอยปิดเปิดไม่ให้เชื้อเพลิงเนี่ยสูญเสียไป
ใช่ครับใช่ครับ
เราอาจจะแบบไม่ได้เหยียบอะไรแต่มีการแบบว่าปล่อยเชื้อเพลิงตลอดเวลา
มันใช้ ครับ
อาจจะเป็นมุมมองในรุ่นก่อนๆหน้านั้น แต่คือตัวนี้มีระบบเหมือนการตัดไม่ให้เชื้อเพลิงเนี่ยมีการที่ปล่อยออกมาตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนถอนคันเร่ง
เป็นการ save ได้เลยนะ
ราคาบางครั้งอุปกรณ์ที่แพงอยากอยากให้ทุกคนในสมัยนี้ที่ติดแก๊สนะครับ
ครับ
อย่ามองในเรื่องของคำว่าราคาอย่างเดียว
อื
นะครับ
ม
แต่ไม่ได้หมายความว่าการใส่ของเข้าไปอย่าง Pajero Sport ที่เราทำอยู่เนี่ยทุกคนอยากได้ของดีหมดเลย
ครับผม อ่ะ
แต่แต่คนที่ได้ของดีไปใช้เนี่ยคือเขาจะมีอะไรแฝงบางทีมันจะมีเงินกลับมาให้เขา
อ
ครับ
ืม นะฮะ
ตรงตรงนี้ก็สำคัญ
ตอบรับกลับมาเลยคือ โอเคประหยัดจริงนะฮะ คุณลงทุนในการติดตั้งไปอาจจะเฮ้ย
ใช่ครับ
บางคนแบบกังวล แพงไปอ่ะ แพงไปอ่ะ
ครับ
แต่คือไม่ได้รู้ข้อดีของเขาเลยในการติดตั้งที่มานะฮะ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้คือเป็นระบบพิเศษเลย
ติดแก๊สให้วิ่งได้เนี่ยมันมันมันไม่ยาก
ครับ
ติดให้วิ่งดีเนี่ย แล้วก็ทำยังไงให้มันสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยืดอายุการสึกหรอเพราะที่บอกใช้แก๊สแล้วเครื่องพังนู่นนี่นั่นบางครั้งมันเกิดจากการปรับจูนที่ที่ไม่สมบูรณ์ด้วย
อืม อ่าเยอะเยอะ ครับ
เกิดจากการใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมด้วย
ครับผม
ตรงนี้ก็ต้องมีความเข้าใจในระบบืของรถด้วยตรงนี้จะช่วยได้เยอะ
อ ม อืม ครับผมนะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือ นี่ติดตั้งนานไหม ตัวนี้ครับ ระยะเวลา
เมื่อกี้เมื่อเช้ามีติดอยู่สองคันตอนออกมาบ่ายสองครึ่งเสร็จแล้วครับ
โอ้ย คุณผู้ชมแหมถือว่าไม่ธรรมดานะความรวดเร็วนี่
ช่างเรา ช่างเรายี่สิบห้าคน
<laughs> ลุมเลยใช่ไหมพี่
แล้วคันหนึ่งก็ทำประมาณสามคนในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังถัง
เออ ครับ
ด้านหลังถังนี่ก็จะจะทำนานหน่อยเพราะว่ากระบวนการเรามันเยอะแต่ก็ก็ถ้าเข้าได้เช้าแล้วก็บ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เสร็จ
อืม รับได้เลย
ครับครับผม
โอ้ย คุณผู้ชมนะ ถือว่า work นะฮะ คือจุดเด่นแต่ละอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มหรือว่าสายต่างๆ
ครับ
หัวฉีดก็มี
ใช่ครับ
แล้ว แล้วแบบว่า ไอ้พวก พูดถึงในการติดตั้งเนี่ย คือการเดินแต่ละจุดต่างๆเนี่ย คือสายเดินท่อเนี่ย หลายคนแบบว่า แล้วมันรถใหญ่อะ
ครับ
ลำบากไหม
ก็ มันยากแค่คันแรก อย่างที่อย่างที่ผมบอกว่า
เท่านั้นเลย
คือถ้ามันเป็นคันแรกของลูกค้ามันจะยากมาก
ครับ
อันนี้มันเป็นรถเรา
<laughs> รถเรา
มันเสร็จมันไม่ใช่หรือถอดออกเอาใหม่หรือถอดออกเอาใหม่
อ๋อ
จนจนรู้ตำแหน่งที่ที่มันเหมาะ
แผนที่เหมาะสม โครงสร้างที่เหมาะสมกับตัวรถว่าจะวางตรงไหนดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ถือว่าเด็ดนะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
การวิ่งนี่คือไม่ test ละน้ำมัน test ทีหลัง test แก๊สก่อนเลยฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
โอ้โห
ก้าวขึ้น dyno test
ครับผม
ด้วยตอนที่เป็นแก๊สกับน้ำมัน
อืม ครับ
มันตกไปประมาณ หก แรงม้า ซึ่งซึ่งซึ่งก็ยังไม่ได้มีเวลาทำกันเป๊ะ
อืม ครับ
แต่ว่า หก แรงม้าเนี่ยบวกลบจาก สองร้อย มันไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าโอเค
ครับผมนะแม่สมรรถนะนี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นะ ก็เห็นพูดคุยกันถึงในเรื่องของการติดตั้งตรงนี้ละอยากเห็นตัวถังบ้าง
ครับ
ถังของแก๊ส
ครับ
ซ่อนไว้ตรงไหน
อยู่ข้างหลังเชิญเลยครับทีนี้
ต้องไปดูนิดนึงครับผม
ในในปาเจโร่ในรถพวกนี้มันเป็นรถที่กินน้ำมันแบบ
เออ
มหาศาลอยู่แล้ว
ครับ
มันจะเจอปัญหาในเรื่องของการเติมค่อนข้างเยอะ
เออ
ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นพวกถังแคปซูล
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีถังโดนัทออกมา
ไหนฮะผม ผมไม่เห็นนะพี่เอส ผมเห็นแต่ยางลงอะไหล่เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยฮะ
นี่นี่แหละครับถังโดนัท
ไหนไหน เนี่ยนะ นี่มันยางใหม่ชัดๆเนี่ยพี่เอส
คือที่ร้านเรา
แหม